สวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม นะคะ บรรยากาศที่วังปูนะคะเวลานี้ก็ เมื่อคืนฝนตกนะคะเมื่อคืนฝนตกค่ะเพราะว่าตื่นเช้ามา น้ำเปียกรองเท้าหน้าบ้าน แล้วก็พื้นนะคะมีความชื้นนะคะมีความชื้นท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส นะคะ กล้วยทำไมหลังบ้านเรา มันเป็นอย่างนี้ เอฟ ซี ทำไมมันปริอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี รู้ไหมถ้าใครรู้ ช่วยส่ง คำตอบมาให้หน่อยจ้า นะคะกล้วยหอมทองสีเหลืองสวยมาก นะคะเดี๋ยวมาตัดไป นะคะมาตัดไปบ่มเนาะนะคะ มาตัดไปบ่มนะคะ เออหรือว่ามันอยู่บนต้นนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เอฟ ซี มันเป็นอย่างนี้นี่ นี่ดูที่ มันเน่าเลย เอฟ ซี บอสเสียดายจังเลย นะดู เน่าเลย ดูมันปริแบบเนี้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะทุกคน ฮะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวต้องเอามีดมา เอ่อตัดไปไว้แล้วนะนะคะ เออทำไมมันปริเนื้อมันแน่นขนาดนี้เลยเหรอ นี่นะคะมีหนึ่งหวีสองหวีเอง นะคะ เอฟ ซี ตะลึงทำไมกล้วยถึงเป็นอย่างนี้ สาเหตุ ดู ถึงกับตกใจเลย เอฟ ซี โอ้ ไม่ได้กินเลยสามลูกสี่ลูกนี่ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แจ่มใสนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ รู้สาเหตุนะคะก็บอกด้วยไปไหนไปไหน ไปไหนโอ้ยมาแต่เช้าโอ้ย อ๋อจะให้นั่งไปด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องลง
<laughs> ฮะอินทิรา โอ้ ต้องให้นั่งไปด้วยไหมนี่ <laughs> นะอินทิราก็ ไปแล้วไปใส่บาตร นะคะเออ เดี๋ยวเราต่อไปนี้ก็คงจะ หาเวลาไปใส่บาตรทุกๆเช้าเนาะ นะคะหาเวลาไปใส่บาตรทุกๆเช้ากัน นะ พอดีนะ เรามีของฝากมาฝากย่าชิ หวังว่าย่าชิคงจะถูกใจนะ นะคะ นะนี่นะคะ หัวปลา หัวปลาเผา หัวปลาเผานะเพราะว่าเย็นไปตลาดนัด นะพอดีน้องเฟิร์นเขาจะกินปลาเผา ถือกินไม่หมด นะ เออเขากินไม่หมดก็เลยนึกเห็นหัวปลา นึกเห็นย่าชิตอนแรกว่าจะเอาไปไปทิ่มแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะเออโอ้โห เจอถุงอะไร ใหญ่อยู่หน้าบ้าน <laughs>
โอ้หัวอาหารปลา
หัวอาหารปลานะ มีของมาฝากย่าชิ
อะไรคะเดี๋ยวนะ
<laughs>
มีของมาฝากอะไร
มีของมาฝากหวังว่าย่าชิคงจะถูกใจ <laughs> ว่าย่าชิคงจะถูกใจเนาะ <laughs> หัวปลานิล
สวัสดีค่ะตื่นเช้ามา
นึกถึงย่าชิหัวปลาเลยเอาหัวปลามาให้แต่เยอะอ้ยู่เยอะมาก
โอ ขอบคุณค่ะ
น้ำพริกอะไรผักอยู่ในนั้นแหละ
เหรอโอ
เออนี่นี่นี่เยอะอยู่
้ หัวปลาโอ้
<laughs> คือ
โอ้
มันกินคนเดียวมันกินไม่หมด
น้องฟางเหรอคะ
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นอ๋อขอบคุณค่ะ
ก็เลยบอกเฟิร์น ถ้ากินไม่หมดอย่าอย่าไปทิ้งนะลูกเพราะว่าย่าเขาจะชอบกินหัวปลา
อ่าเอาไว้ให้ย่า ใช่
เออก็บอกว่า
โอ
พอตื่นเช้ามาก็เห็นเขาเก็บไว้ในจานเข้าไปอย่างนี้เลย
้ ขอบคุณค่ะ
ย่าเอาไปอุ่นให้มันร้อนๆเอออุ่นร้อนๆเด้อ
ขอบคุณน้องเฟิร์น จ้าจ้าจ้าเดี๋ยว
เอออ่ะโอเค อ่ะถูกใจแน่
พอดีว่าจะลงคลิปนี้ <laughs> ถ่ายมาเมื่อกี้
<laughs> บอก ไปดูบุญเหลือบุญรอดแล้วนะ
มาแล้ว
อ่ะโอเคอ่ะเพราะว่าอินทิราก็ไปใส่
จ้าจ้า
อืมจ้ะบ่ะนะถูกใจนะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าป้าชอบกินหัวปลานะหัวปลา นะปลาหัวปลาอะไรก็แล้วแต่นะคะยาของโปรด นะคะอืมห้ามทิ้งเด็ดขาด นะ โอ้บรรยากาศ ยามเช้าเมฆหมอกหรือเปล่านี่ ฮะเมฆหมอกหรือเปล่า ดู <laughs> เมฆหมอกหรือเปล่านี่โอ้โหดูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูย่าลูซี่ก่อน ดูย่าลูซี่อันดับแรกก่อนนะ เอฟ ซี อุ้ยดูชะอมกำลังขึ้นแล้วชะอมกำลังขึ้นหรือเปล่านี่อุ้ยพาดดู สุดยอดแม่ชะอมและ เอฟ ซี เอ้ยดูชะอมกำลังขึ้นโอ้ยมันได้ฝนด้วยเมื่อคืนนี้เนาะ โอ้ยทั้ง ถ้าออกเยอะนี่ แซ่บๆเดี๋ยววันนี้จะทำน้ำพริกนะคะวันนี้จะทำน้ำพริกกินนะ เอฟ ซี เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูย่าลูซี่ลูซี่สวยจังเลย อืมเอาย่าลูซี่สวยจังเลยนะ เอฟ ซี พาดนี่ งาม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 นี่กำลังขึ้นแล้ว เออกำลังขึ้นนะอืม ย่าลูซี่กำลังขึ้นสวยงามมากเลย เอฟ ซี พาดดูนี่เห็นไหมต่อไปนี่เราไม่ต้องไปเกี่ยวที่อื่นแล้วไหนกลับดูย่าลูซี่ซิมันเป็นยังไงอุ้ยอ่อนจังเลย อ๋อถ้าเป็นย่าลูซี่วัวกินแล้วจะไม่ขี้ไหลใช่ไหม จะไม่ขี้นะมันจะเป็นไม่ใช่หญ้าส้มเนาะนะคะนี่นะ เอฟ ซี สวยงามมากเลย นี่กำลังขึ้นแบบโอ้โหดู ดูกำลังขึ้นเป็นโอ้โหสวยงามมากเลย เอฟ ซี เอ้ย นะคะอ่ะ ไป นี่นะคะโอ้ยดูนะ เอฟ ซี ดูสวยงามมากเลยโอ้ยข้าวก็สวย โอ้ข้าวสวยมากเลย โอ้ยหน่อไม้ก็งาม โอ้ยนี่หน่อไม้หนึ่งดอกโอ้ยเราทำน้ำพริกนี่ลักไปเลยดีไหม เอฟ ซี อุ้ยหรือว่ามันยังน้อยอยู่อุ้ยอย่าเอาเลยเนาะเออเพราะว่ามันยังน้อยอยู่เราจะไปเอาเลย เนาะ <laughs> โอ้ยข้าวสวยข้าวสวยโอ้ยหลังบ้านยาชีข้าวสวยมากเลยโอ้ ข้าวสวยจริงๆข้าวสวยมาก ข้าวสวยจริงๆเลยหลังบ้านยาชินี่ นี่ค่ะโอ้หญ้าก็งามหญ้าก็งามนะคะนะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเอานะคะมีดตัดหญ้ามาตัดหญ้าขอบขอบ นะคะเออนะคะทางเดินเนาะเพราะว่าอ่ามันจะได้ไม่รกนะ เอฟ ซี อ่ะมันจะได้ไม่รกเนาะนะคะ อ่ะ บรรยากาศยามเช้าดู ป๊าดข้าวสวยข้าวสวย ข้าวสวยจริงๆนะคะ อืม ข้าวสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อ่านี่ค่ะแสงแดดพระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะคะเราตื่นเช้ามาก็อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติก็อยู่กับเรานะคะก็ถือว่าเราโชคดีเนาะนะคะ ได้ตื่นเช้ามา เออเขาเรียกว่าเจอบรรยากาศที่ไม่มีเออ เขาเรียกว่ามลพิษนะคะมลพิษนะคะจะตื่นเช้ามาเราอยู่กับ เอ่อสวนอยู่กับไร่นาอยู่กับ ทุ่งนานะคะลานกว้างๆนะคะนะเอสเอ็นก็เคยอยู่กรุงเทพเนาะอยู่กรุงเทพโอ้โหตื่นเช้ามาได้ยินเสียงรถเลยรถเขาวิ่งทั้งคืนเลยนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับ บี ที บี ที เอส นะคะค่ะนะ ไปเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกัน นะ อืม แสงจันทร์เลยดูแสงจันทร์ยังอยู่กับเรา โอ้ยขอให้ลูกเจอสิ่งดีๆด้วยเถิด นะคะขอให้มีเงินสร้างบ้านด้วยเถิดขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆด้วยเถิดนะคะเมื่อคืนก็เอเดนก็นอนฝันเห็นพ่อเห็นแม่นะคะหรือว่าพ่อแม่จะมาให้โชคเราหรือเปล่าเนาะนะคะเสืออายุท่านดีกว่ามั้ง เนาะ เอฟ ซี เนาะนะคะจ้ะนอนฝันเห็นพ่อเห็นแม่ เออนะคะเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าวเห็ดอะไร ว้าว เอฟ ซี เอ้ย มีเห็ดออกตรงนี้ด้วย โอ้ยเห็ดเหมือนที่บ้านพี่ยูโรเลย นะคะเอา นี่นะคะ นี่ เอฟ ซี นี่ นี่โอ้โห ถึงกับตะลึงมือเจอเห็ดดอกใหญ่เกิดขึ้นนะคะมีอีกไหมนี่ มีอีกไหมเดี๋ยวไปดูสิ ไม่มีแล้วค่ะ เห็นดอกเดียวนะคะโอเคค่ะฝากชมคลิปนี้นะคะอย่างน้อยห้านาทีขึ้นไปนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ฝากชมคลิปนะคะแล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่องแอน แฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ